เจ้าแรกเลขเด็ดหวยปฏิทินจีน งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดตำราพารวยเลขเด็ดหวยปฏิทินจีน สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางลอตเตอรี่งวดนี้จัดมาให้ครบทั้งแบบซื้อตรงและแบบซื้อกลับนะคะ เลข สอง ตัวและเลข สาม ตัว ประจำงวดประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดหวยปฏิทินจีน เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยงวดนี้ออกวันอาทิตย์ เลขเด็ดปฏิทินจีนปรากฏเลขเด่นที่น่าสนใจหลายเลขเช่นเคยนะคะ ซึ่งเลขที่ผ่านการคำนวณมาแล้ว อย่างดีว่าน่าซื้อมีดังต่อไปนี้ค่ะ หวยปฏิทินจีน สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ปรากฏได้แก่เลข สาม เลข เก้า เลข เจ็ด เลข สอง และเลข สี่ นะคะ เลขท้าย สอง ตัวหมวดเลข สาม นำได้แก่ สามสอง สามสาม สามสี่ สามเจ็ด และ สามเก้า นั่นเองนะคะ มาดูต่อกันเลยค่ะ เลขท้าย สอง ตัวหมวดเลข เก้า นำได้แก่เลข เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด และ เก้าเก้า เลขท้าย สอง ตัวหมวดเลข เจ็ด นำได้แก่เลข เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดเก้า นั่นเองค่ะ มาตามกันต่อค่ะ เลขท้าย สอง ตัวหมวดเลข สอง นำได้แก่ สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด และ สองเก้า เลขท้าย สอง ตัวหมวดเลข สี่ นำได้แก่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด และ สี่เก้า มาต่ออันดับสุดท้ายเลยนะคะ เลขท้าย สาม ตัวได้แก่เลข เก้า เจ็ดสอง สองสี่สาม สามเก้าเจ็ด และ เจ็ดเก้าสี่ นะคะ ซื้อเลขอย่าลืมกับเลขด้วยนะคะ การวิเคราะห์หวยจากเลขปฏิทินจีน สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหนึ่งในการคำนวณผลหวยที่แม่นยำที่สุด เพราะเป็นเลขที่ปรากฏมาหลายยุคหลายสมัยเป็นที่นิยมของเหล่านักแสวงโชคลาภและคอหวยทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เจอเลขที่ถูกใจนะคะ สามารถลองอัปเดตเลขเด็ดหวยปฏิทิน งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักอื่นๆไปพร้อมกับแอดและทีมงานข่าวด่วนเลขดังได้ตลอดทุกวันที่นี่นะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ